สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับเหมยลี่แล้วจ้า พบพ้อกับเหมยลี่ก็พบเจอแต่ความอร่อยจ้า มื้อนี้เราจะมากับเมนูตำป่าจ้า เป็นเมนูตำป่าค่ะ อันนี้ก็เป็นเมนูที่สั่งมาเลยจ้า เบิ่ง เหมยสั่งมาแบบว่าไม่ใส่หมูยอ ใส่เฉพาะหมึกกรอบแล้วก็ผักลวก พี่น้องจ้า มาซดกันเนอะ <laughs> น้ำลายแตก มื้อนี้ก็จะมี หางหมูทอดจ้า ไซส์ใหญ่แล้วก็ เขียดทอดของเรา ยังมีอยู่ค่ะ แม่เฮ็ดไว้ให้ แซ่บ มีความฟิน ถ้าตำบักหุ่งซื้อเนาะจ้ะ สังเกตได้ง่ายๆ คือจะมีผักบุ้งนา ผักบุ้งจั่งซี้นะจ้ะ แบบนี้จะแถมมาด้วยกับส้มตำ กรอบ ฉ่ำ พัน กรอบ แต่ว่าเหมยซื้อมาไว้โดนแล้วจ้ะ เพิ่งจะได้กิน แล้วก็เอานำมาทอดใหม่ ก็เลยบ่ได้กรอบแบบสนั่นเมือง อันนี้สั่งจากเพื่อนจ้ะ เพื่อนเขาทำขาย แซ่บ เบิ่ง พัน ซดน้ำก่อน ซดเอาโซเดียม อร่อย พันเขียด แซ่บ มื้อนี้ว่าจะกินใส่ซ้อนว่าซั่น บ่หม่มใส่มือคือเก่า อร่อย กระเทียมโทน กรอบอร่อย ตำป่าก็เลิศแฮง ลองจ้าเบิ่ง เป็นตาแซ่บบ่ แซ่บคัก ซดกันเด้อจ้ะ นัว นัวแล้วก็เลิศ เป็นเมนูที่กินได้ตลอดเลยจ้ะ เมนูตำๆ นี่ เป็นคือกันบ่จ้ะ นึกอิหยังบ่ออก ตำบักหุ่ง จบ อิ่ม แซ่บพร้อม ก็เลยขาดช่วงขาดตอน มีคนโทรเข้า <coughs> เอาจ้ะ แซ่บต่อ นัว แซ่บ อย่างเลิศ แซ่บ ตำป่านี่ต้องใส่ซ้อนจ้ะ กินค่อยแซ่บ บ่คือตำลาว นี่ก็อร่อย แซ่บ ฟิน ครบรส ถึงใจ ทุกอย่างเลยจ้ะ ต้องซด ค่อยแซ่บ อร่อย จัดจ้าน แซ่บ อันนี้สั่งจากร้านน้องแอน กินประจำเลยจ้ะ เพราะว่าน้องแอนตำแบบรสชาติแบบลาวๆ ถึงใจจ้ะ ถึงจริงๆ แซ่บ เขียดทอดก็กรอบมาก นัว มาเลยจ้ะ มากินกับเหมย แซ่บ มาล้อมวงกันกินจ้ะ กินหลายๆ คนก็แซ่บ เมนูแบบนี้ อย่างแซ่บเลยแหละ หมึกกรอบ เข้ากันดีจ้ะกับตำป่า ใส่หมึกกรอบพร้อม อร่อย นัว หมดถาดจ้ะมื้อนี้ ไม่เหลือ หน่อไม้ แซ่บคักเด้อ มันจะมี แซ่บ ฟินเลยแหละ สมอยากอีหลี สมคิดอยาก ปกติบ่ค่อยกินเด้อจ้าตำป่า มักกินแบบว่าตำลาว ลาวๆ แล้วก็เอาขนมจีนพันเอา มื้อนี้คืออยากตำป่าละแบบสดๆ แซ่บถึงใจค่ะ อร่อย อร่อยจริง แซ่บคักแซ่บแน่จ้าพี่น้องจ๋า ตำป่ากินจนหมดจนเกลี้ยงเลยจ้า ปกติก็บ่ได้กินหมดปานนี้เลยจ้า อันนี้หมดถาดเลยจ้า แต่ว่าบักเขือเทศยังๆ อยู่จ้า เพราะว่าเหมยบ่กินบักเขือเทศจ้า และก็ท้ายคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เหมยด้วยนะคะ เพื่อให้ได้สร้างสรรค์ผลงานและก็คลิปดีๆ ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งจ้า มื้อนี้ก็เอาละจ้า เหมยก็ต้องขอตัวลาก่อนนะจ้า แล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า